เมนูนี้ลูกค้าไม่ได้ขอมานะครับ แต่คุณแม่บ้านอยากทานพ่อครัวเลยจัดให้หนึ่งชุด อันดับแรกเราไปทำน้ำปลาหวานกันก่อนเลย หอมแดงซอยสักหนึ่งถ้วย ตามมาด้วยน้ำตาลปี๊บสักหนึ่งถ้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็น้ำมะขามเปียกครับ เตรียมไว้รอได้เลย ส่วนพริกขี้หนูแห้งชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ผ่านะครับ เปิดไฟตั้งกระทะได้เลย ใส่หอมแดงลงไปสักสามส่วนสี่ถ้วย ที่เหลืออีกหนึ่งส่วนเอาไว้ใส่ตอนผัด ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าต้องเจียวจนเหลืองกรอบ แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้รอ หลังจากที่เราเจียวหอมแดงเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทอดพริกขี้หนูต่อได้เลย หลังจากนั้นเทน้ำมันเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันใหม่ลงไปสักสองช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่หอมแดงที่เราเตรียมไว้เจียวแค่พอเหลืองนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บตามลงไปได้เลย ไม่ต้องรอให้น้ำตาลปี๊บละลาย ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปได้เลย แล้วก็ตามมาด้วยน้ำปลาดีสัก สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะเดี๋ยวเราค่อยไปชิมเอาทีหลังสำหรับเรื่องรสชาติไม่มีสูตรตายตัวอยู่แล้วนะครับ วันนี้พ่อครัวทำรสชาติออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนิดหน่อยสำหรับปริมาณน้ำซอสขนาดนี้นะครับ ผมจะใช้เวลาในการเคี่ยวประมาณ สิบ นาที ไม่ต้องเคี่ยวจนงวดมากนะครับ เพราะว่าเวลาในที่น้ำซอสเราเย็นแล้ว มันจะยิ่งงวดขึ้นไปอีก หลังจากที่งวดได้ที่แล้วเทใส่ถ้วยได้เลย แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ แล้วก็พริกขี้หนูแห้ง วันนี้จัดปลาดุกย่างไปสามตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็สะเดาห้ากรัมครับ รับรองได้เลยว่าถูกใจคุณแม่บ้านแน่นอนครับ เพราะว่าทุกอย่างเราทำเองหมดเลยนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับ